ไหมคะว่าคนไทยไม่ได้ต่อสู้เรื่องชุดไทยเพียงลำพัง องค์หญิงสิริวัณณวรี เจ้าหญิงนักออกแบบแห่งราชวงศ์ไทย พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปรับลุคชุดไทยพระราชนิยม และกลายเป็นไอเทมแฟชั่นระดับโลก ทั้งยังออกแบบคอลเลกชันร่วมสมัย ภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรี ที่สะท้อนรากวัฒนธรรมไทย ผ่านดีไซน์โมเดิร์น การจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยม ณ กรุงปารีส เพื่อนำเสนอชุดไทยต่อยูเนสโก และผลักดันให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโลก ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ยูเนสโกมอบเหรียญเกียรติยศ Cultural Heritage Work Medal เพื่อเชิดชูพระกรณียกิจในการเผยแพร่และพัฒนาชุดไทย ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่เป็นพลังของการสื่อสารความเป็นไทยผ่านแฟชั่นที่ทั้งสง่างาม ละเมียดละไม และยืนหยัดบนเวทีนานาชาติอย่างภาคภูมิใจ ชุดไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่ชุด แต่กลายเป็นภาษาของวัฒนธรรม ที่องค์หญิงพาเราไปพูดในภาษาสากล